สวัสดีครับวันนี้ทีมงานข่าวสื่อรัฐทีวีนะครับได้มาอยู่ที่ตชดทั้งสามนะครับกองบังคับการอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็มีหลายประเด็นหลายปัญหานะครับที่อยากจะให้ทางท่านผู้บังคับการนะครับตชดนะครับ ให้ข้อมูลแก่พี่น้องประชาชนว่าเรามีภารกิจอะไรบ้างที่จะ ทำในหน่วยงานหมายถึงว่าพื้นที่รับผิดชอบนะครับอย่างเช่นโรงเรียนตชดหลายๆหลายเรื่องอันนี้ก็ต้องทั้งให้ทางท่านผู้การนะครับประกอบนะครับอันนี้เป็นผู้ให้รายละเอียดแก่ทีมงานข่าวและประชาชนทั่วไปครับ
สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีประกอบพลเตชาผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสามนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางพี่สมจิตและคณะที่ได้มา สัมภาษณ์ในวันนี้ เฉพาะปัญหายาเสพติดเนี่ย นะครับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสามเนี่ย มีหน่วยงานที่ปฏิบัติการในด้านนี้ ถึงสองหน่วยงาน หน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้กำลังเรียกว่า hard power อีกหน่วยงานเป็นหน่วยงานที่เอาชนะทางความคิดเรียกว่า soft power ผมขอ อนุญาต แนะนำหน่วยงานที่เป็น soft power เพื่อทำความเข้าใจนะครับเพราะหลายคนก็บอกว่าทำไม ตชดถึงต้องไปแย่งงานการศึกษาทำนะครับ ผมขอย้อนไปในอดีตนะครับเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วในยุคที่มีภัยการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และภัยยาเสพติดนะครับบริเวณภาคเหนือของเรานะครับภัยการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็แน่นอนครับก็มาจาก การที่ นะครับ ด้านเหนือตอนบนของเราก็คือ จีน สาธารณรัฐประชาชนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ทำให้ มีการเผยแพร่นะครับลัทธิคอมมิวนิสต์ทั้งทางสายของจีนและของสายของโซเวียต ขณะเดียวกันก็มีกองพลนะฮะ เก้าสิบสามซึ่งเป็นกองพลของจีนคณะชาติ นะไม่สามารถที่จะกลับไปยังประเทศของตัวเองได้เพราะเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะกองกำลังเหล่านี้นะครับก็ ต้อง ทำมาหากินนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกฝิ่นนะฮะจึงเป็นทางหนึ่งนะครับนะฮะที่เขาจะสามารถที่จะ ทำมาหากินเลี้ยง ครอบครัวเขาได้นะครับ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเราตั้งขึ้นเพื่อเอาชนะทางความคิด นะไม่ว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเคยมา ปลุกปั่นยุยงนะครับชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนซึ่งมีนับร้อยกลุ่มนะครับ นะโดยบอกว่า พวกท่านทั้งหลายไม่ใช่คนไทยนะครับจะต้อง ต่อสู้นะเอาชนะ รัฐบาลเพื่อที่จะเป็นอิสระเหล่านี้เป็นต้น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกำเนิดขึ้นเมื่อครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรงเรียนแรกก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน ภาคสามนะครับอยู่ เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงของนะครับจังหวัดเชียงราย นะครับชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่หนึ่ง นะครับก็มีหน้าที่ในการที่จะ เปลี่ยนแนวความคิดนะครับโดยการสอนภาษาไทยให้เขานะครับรวมทั้ง สร้างความเข้าใจอันดีว่า เขาเหล่านั้นเนี่ยคือคนไทยนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการภัยก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นเราก็ นะสามารถที่จะ ดึงนะครับ ให้เขากลับมานะจนกระทั่งมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาพัฒนาชาติไทย นะเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมา อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของยาเสพติดก็เหมือนกันนะครับ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็มีส่วน นะในสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งครับ อันนี้เกิดขึ้นจริงที่โรงเรียน รางวัลอินทิราคานธี ก่อนหน้านี้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของ กระทรวงศึกษา นะโรงเรียนตั้งอยู่บนยอดเขา แต่ล้อมรอบด้วยไร่ฝิ่น นะฮะเพราะอะไรครับก็เพราะว่า คือชาวบ้านนะครับในพื้นที่แต่ขณะเดียวกันเขาต้องการการศึกษา เขาก็ ให้เปิดโรงเรียนแต่ว่ายังมีไร่ฝิ่นอยู่ ผู้ปกครองหมู่บ้านขณะนั้นนะครับจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือ ในอำเภอก็ดีก็เลยขอเป็นเปลี่ยนจากโรงเรียนของศึกษาเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทันทีที่มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็จะมีตชดชุดเขียวใช่ไหมครับพร้อมกำลังที่จะไปรักษาความปลอดภัย หลังจากนั้นเนี่ยเขานั้นทั้งลูกครับกลายเป็นต้นกาแฟครับนี่คือเรื่องจริง นะเพราะฉะนั้นเห็นว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนเรามีส่วนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปแย่งเรื่องการศึกษาเราแค่ เราป้องกันการฝิ่นนะฮะการปลูกฝิ่นนะฮะการติดฝิ่นของเด็กเยาวชนแต่เราใช้รูปแบบนะครับของการศึกษาครับซึ่งมันเป็นการติดอาวุธทางความคิดครับ นะครับเราใช้กำลังวันนี้ นะครับเอายกตัวอย่างนะครับอย่างวันนี้นะฮะถ้าผมได้ไปตัดฝิ่นก็แสดงว่าแต่ตัดไปเนี่ยเดี๋ยวก็ปลูกใหม่ครับ แต่ถ้าเราตัดความคิดของเด็กนะฮะ จะเห็นได้ว่า ทำไมถึงไม่มีการปลูกฝิ่น มากมายเหมือนในอดีตส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีส่วนนะครับมีส่วนอย่างไรครับ เด็กที่เรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ถ้าเขาสอบจนถึงวุฒิม หก เขาจะมีสิทธิ์สอบเป็นครูตชดคือเป็นตำรวจนั่นเอง การจะเป็นตำรวจได้คุณต้องไม่เคยกระทำผิดอาญา การเสพฝิ่นสูบฝิ่น เป็นคดีอาญาเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับนี่ก็เป็นตัวที่ทำให้ เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องอยากเป็นครูตชดก็ต้องเลิกนะครับอย่าทำอย่าว่าแต่ฝิ่นเลยครับแม้แต่ คดีอาญาต่างๆนะครับทำร้ายร่างกายเมาสุราอาละวาดต่างๆก็จะต้องไม่มีเกิดขึ้นเพราะนี่คือเหตุผล ถ้าท่านจำได้นะครับโครงการหลวงนะครับซึ่งเกิดขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรอดุลภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ ซึ่งนำ พืชฤดูหนาวนะครับพืชเมืองหนาวมาทดแทน การปลูกฝิ่นและเป็นพืชที่ ทำรายได้ได้นะครับในระดับหนึ่ง โรงเรียนตำรวจชายแดนก็มีส่วน ในการสนองงาน นะ ยกตัวอย่างนะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะหนึ่งอยู่ที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยแหละครับ นักเรียนทุกคนนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นไร่ฝิ่นเหมือนกันครับจนกระทั่งมีโครงการหลวงเข้ามา เราก็ต่อยอดโดยนักเรียนของเราเกือบทุกคนนะครับมีต้นกาแฟกันหนึ่งต้น นะคิดดูแล้วกันต้นกาแฟหนึ่งต้นนะทำรายได้ขนาดไหนและเราก็มีแหล่งจำหน่ายของเรานะครับทุกวันนี้กาแฟ ของโรงเรียนนะครับเราเรียกว่ากาแฟดอยสามหมื่น ถูกส่งไปขายที่ร้านปันรักของสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับเด็กก็จะมีรายได้นะครับการที่เด็กมีรายได้ นะครับสามารถเรียนต่อได้สูงๆนะครับเขาคงไม่คิดที่จะกลับไปปลูกฝิ่นนะครับนี่คือ หน้าที่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นมากกว่าการศึกษานะครับจริงๆยังมีอีกเยอะนะครับแต่ผมพูดในประเด็นเรื่องยาเสพติดนะครับผมเคย มี กงสุลนะครับของ ประเทศ ของประเทศจีนนะครับไปเยี่ยมโรงเรียน นะฮะซึ่งก็จะมีตำรวจภูธรนะฮะผู้กำกับสถานีตำรวจมาต้อนรับมารักษาความปลอดภัย ผมก็ถามนะฮะ ท่านผู้กำกับเลยว่า ในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับท่านเคยจับคนร้ายที่บอกว่าผมจบจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไหม ผู้กำกับบอกผมอยู่มาสองปียังไม่เคยมีครับก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้น เราสร้างคนดีสู่สังคม เราไม่สร้างคนที่ จะออกไปปลูกฝิ่นหรือจะไป เดินยาบ้านะครับอันนี้คือหน้าที่นะโดยเราใช้ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็น แนวทางเท่านั้นนะครับในการ ปลูกฝังความคิดให้กับเยาวชนนะครับ งั้นก็อยากให้เห็นความสำคัญด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้กำลัง ตัดฝิ่นอะไรอย่างเดียวแล้วมันจะสำเร็จไม่ใช่ครับนะฮะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีส่วนครับแต่อยู่เบื้องหลังนะครับก็วันนี้คงต้องออกมาข้างหน้าเพราะว่า มีข่าวว่ายุบได้แล้วอะไรต่างๆซึ่ง ก็ถ้ายุบก็ลองคิดดูนะครับลูกหลานเราจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตครับ
ก็ วันนี้นะครับ ทีมงานข่าวสื่อรัฐทีวีพร้อมด้วยท่านพลตรีประกอบนะครับเป็นเขาเรียกว่าผู้บังคับการตชดภาคสามเราสองคนก็คงจะกราบลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle.